นะคะ
โอเคเคลียร์นะครับอันนี้
ค่ะ
อันสุดท้ายนี่มายาวมากพี่โน้ต
ใช่แล้วค่ะ โอ้โห เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะคะ อยากปรึกษาคุณหมอค่ะ
ค่ะ
Club Friday เลยเนี่ยเนี่ย
คุณหมอคะ หนูกับแฟนแต่งงานกันมา สิบ ปีแล้วค่ะ แฟนหนูอายุ สามสิบเก้า ปี หนูสามสิบสี่
อืม
ปีค่ะ
อืม
อืม
มีลูกกันแล้ว สอง คนนะคะ ช่วงนี้แฟนหนูเนี่ยไปพัวพันกับผู้หญิงอื่นค่ะ คือหนูรับไม่ได้ค่ะ การบ้านเนี่ยเขาก็ทำปกตินะคะ เรื่องที่บ้านไม่ขาดตกบกพร่องอะไรด้วย เขาไม่ให้หนูทำงานนอกบ้านค่ะ หนูเป็นแม่บ้านดูแลลูกดูแลครอบครัว เขาดูแลไม่ให้ขาดอะไรเลยนะคะเขาให้หนูทุกอย่างจนทุกคนอิจฉา
อืม
แต่เรื่องที่สามีนอกใจหนูรับไม่ได้จริงๆค่ะ
อืม
อืม
มันทำให้หนูขยะแขยงมากเลย เคยคุยกันเขาปฏิเสธทุกอย่าง ปรึกษาพ่อแม่ของแฟนแล้วเขาบอกว่าช่างเธอปล่อยเขาบ้าง แต่หนูว่าที่ผ่านมาเนี่ยหนูเองต่างหากที่ปล่อยเขามากจนเกินไป ความจริงครอบครัวของเขาก็น่าจะห้ามปรามเขาบ้างนะคะ แต่เขากลับโทษหนู เขาฟังความข้างเดียวค่ะ เวลามีเรื่องอะไรหนูมักจะไปเล่าให้ครอบครัวเขาฟัง ไม่คิดเลยว่าฝั่งโน้นเนี่ยจะพูดแบบนี้ออกมา เวลาครอบครัวเขามีเรื่องที่เดือดร้อนอะไรหนูก็ยื่นมือเข้าช่วยทุกครั้งนะคะ คือตอนนี้หนูแทบจะไม่เป็นตัวของตัวเองด้วยซ้ำค่ะ หนูควรทำยังไงดีคะ ตอนนี้จิตใจรู้สึกย่ำแย่มาก เขาไม่ยอมรับอะไรเลย เพื่อนร่วมงานของเขาก็ไม่พูดอะไรนะคะ เวลากลางคืนหนูหลับไม่สนิท เพราะว่ามีคนเห็นเขาไปรับแฟนใหม่ไปทานข้าวทุกวัน
อืม
อื ม หนูรักเขามาก ถ้าตัดสินใจอะไรไปกลัวลูกจะมีปัญหาค่ะ ตอนนี้คนโตเก้าขวบ คนเล็กหกขวบ
อืม
หนูควรทำยังไงดีคะ
อืม เอามุมมองของพี่ภูมิเกี่ยวกับเรื่องการนอกใจว่า
โอเคเอาสำหรับสำหรับผมก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ครอบครัวมันเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าหนักใจแทนคุณผู้หญิงจริงๆแต่
มันเป็นยังไง อืม
ในช่วงเวลาที่คุณขยักขยงเขารังเกียจเขาเนี่ยการยิ่งทำตัวเองให้ตีตัวห่างจากสามีหรือด่าว่าสามีหรือทำให้สามีไม่มีความสุขเนี่ย ยิ่งทำให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งชนะ
อืม
เพราะตอนนี้เวลาสามีออกไปข้างนอกกับผู้หญิงคนเนี่ยเขาจะมีความสุขแล้วเขากลับมาบ้านมาเจอเราเรากลายเป็นแบบผีบ้าโมโหด่าว่า
เออ เข้าใจ เข้าใจ
ร้องเขาจะยิ่งรู้สึกว่าเออบ้านนั้นมีความสุขจริงๆเลย
อ่า
บ้านเนี้ยไม่มีความสุขเลยเพราะฉะนั้นเข้าใจว่ามันหนักใจมากสำหรับคุณผู้หญิงท่านนี้แต่เราต้องทำให้บ้านเรากลับมามีความสุขอบอุ่นที่สุดให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขามีตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วมันคือความสุขที่แท้จริงเป็นเรื่องที่มันยากมากแต่อยากจะให้ใจแข็งแล้วก็ทำตรงนี้ให้ได้ก่อน
ต้องบอกว่าเห็นใจและเข้าใจมากๆว่ากำลังโกรธ
ครับ
เพราะมีคำทั้งบอกว่าขยะแขยงด้วยนอนไม่หลับด้วย
อืม อืม
อืม
เพราะว่ามีคนอื่นมาบอกด้วยว่าเห็นอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
ค่ะ
ย้อนกลับไปก่อนว่าที่ตัดสินใจเชื่อแล้วว่าเขานอกใจอ่ะ อันนี้หมอไม่รู้ว่าคือจากอะไรแต่ถ้าสมมติว่าปกติเราอยู่บ้าน
ครับ
เขาทำหน้าที่สามีที่ดีไหม เขาทำการบ้านปกติ
ค่ะ
เขาทำหน้าที่พ่อที่ดีไหม เขาก็บอกว่าดูแลไม่ขาดตกบกพร่อง
ดีค่ะ
คนอื่นเห็นยังอิจฉา
ครับ
แปลว่าหน้าที่ที่เขาพึงกระทำในบริบทของสังคม เท่าที่ฟังเขาทำได้ดีโดยปกติ แล้วสมมติถ้ามีคนมาบอกบางคนโอ้โหตื่นเต้นแบบเพื่อนมาบอกว่าเห็นสามีกับผู้หญิงคนนู้นคนนี้
อืม
รีบไปจ้างนักสืบจะให้ไปตามดูว่าแบบเอ๊ะ
อ๋อ
สามีฉันนอกใจจริงหรือเปล่านี่ยิ่งเครียด
อืม
อืม
แล้วก็คิดไปแล้วว่ามันทำผิดแน่ๆ
อืม
ค่ะ
พี่ภูมินึกออกไหมเหมือนคือฟังเสร็จปุ๊บอ่ะชัวร์
ใช่ อ่ะ
ผิดเหมือนขึ้นศาลอ่ะยังไม่ทันจะมีหลักฐานอะไรเลยอ่ะตัดสินเขาไปแล้วว่าผิดแน่นอน
กาหน้าเลย หลักถงหลักฐานอะไร
แล้วจะไปเอาเรื่องเขาแล้ว อะไรอย่างงี้อืม
แล้วจะไปเอาเรื่องเขาแล้ว สิ่งที่เราเขาเรียกว่าความรู้สึกหรือการกระทำที่เราแสดงออกมากับเขาอ่ะยิ่งทำให้เขาไม่ happy
ครับ
ค่ะ
ซึ่งบางทีหลายๆเคสเราก็เจอว่าบางคนที่ตอนแรกไม่ได้จะนอกใจเลยนะแต่เจอแบบนี้แหละ
อืม
เลยนอกใจเหมือนที่พูดพี่ภูมิบอกถ้าเป็นเรื่องที่เราไม่ได้เห็นกับตาตัวเองไม่ได้รู้ด้วยตาตัวเองแล้วมีคนอื่นมาเล่าหรือมีคนอื่นมาบอก
ใช่
อืม
ควรจะเปิดอกคุยกับเขาก่อน
อืม
เพราะว่าเท่าที่ฟังเขาก็ยังรักเราดีดูแลเราดีทำการบ้านดีปกติ
ครับ
รับผิดชอบดีหมด
เลี้ยงลูกดีอ่ะก็ดูว่าไม่มีอะไรที่เป็นการแสดงออกว่าเขาไม่รักเราแล้วนึกออกไหมคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าอันนี้คือหนึ่งต้องมีความมั่นใจในความรักของเราสองคนก่อนน่ะอย่าไปเชื่อคนอื่นมากนักเออสมมติตัดกลับมาว่าข้ามช็อตมาแล้วอาจจะเจอแล้วจริง
ครับ ครับ
อืม
ๆว่าเออนอกใจแน่ๆ แล้วเลยไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่นี่คือเป็นลักษณะของความรู้สึกว่า โกรธอะโน้ตและพยายามจะหาพวกแหละ
ครับ
อืม
อยากให้คนอื่นเห็นเขาเลวเหมือนที่ฉันรู้สึก
อืม
อืม
ขยะแขยงนึกออกไหม
อืม
นึกออกค่ะ
เออซึ่งวิธีนี้มันเป็นวิธีการจัดการกับอารมณ์ของของบางคนที่เจอเรื่องแบบนี้และมักจะเกิดจากอะไร
อืม
ในความสัมพันธ์ครอบครัวแบบนี้เขาพบว่าเวลาที่แฟนเรานอกใจขึ้นมา
ค่ะ
คนส่วนใหญ่จะโกรธและรับไม่ได้เพราะเขาเรียกว่า
อืม
มักจะทำให้มันเกี่ยวกับตัวเอง
อืม
เช่นรู้สึกแย่แล้วก็เลยไปโกรธเขาว่าเพราะว่าฉันไม่สวยพอเหรอ
อืม
อืม
เพราะเรื่องบนเตียงฉันไม่ดีเหรอเพราะฉันเป็นเมียที่ไม่ดีเหรอเพราะฉันบกพร่องตรงไหน
อืม อืม ค่ะ
คือมักจะโปรเจกต์มา relate กับตัวเองว่าเพราะเราอะต้องมีสักอย่างไม่พอเขาเลยต้องไปหาจากข้างนอก
อืม
แต่ในทางจิตวิทยาถ้าไปดูเราพบว่าการที่คนคนหนึ่งนอกใจอะบางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับแฟนของเราเลยนะ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่มันมักจะเป็นปัญหากับเจ้าตัวเขาเอง
ครับ
อ้อ
เช่นบางทีเขาก็รู้สึกว่าถ้าเป็นผู้ชายเขาพบว่าเคยมีแบบทำงานวิจัยทางจิตวิทยาเขาพบว่า บางทีก็เกี่ยวกับว่าผู้ชายเขาอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ทำให้เขาเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง
อืม
และบางทีเขาต้องการหาคนที่มา boost
ความ
ความเชื่อ
อื
มั่นใจ
มั่น boost ego เขาซึ่งบางทีกับภรรยาอาจจะมีภาพลักษณ์หนึ่งที่เขารู้สึกว่าภรรยาบูชาเขาไว้ว่าเฮ้ยเป็นฮีโร่
ม อืม
เป็นคนที่แบบแข็งแกร่งอ่ะเหมือนเป็นแบบซูเปอร์แมนแพ้ไม่ได้แต่ก็จะมีบางบางอย่างเกิดขึ้นมาในชีวิตที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
ตอนนี้เขาไม่ใช่ฮีโร่แล้วอะ
อืม
เขาเลยไปหาคนอื่น
อืม
ที่จะมา boost ego ส่วนนี้ให้เขาก็มี
คือเขาอยากจะเติมเต็มส่วนที่เขาต้องการ
ใช่ ใช่เขาพบว่าจริงๆแล้วทางจิตวิทยาเนี่ยการที่คนคนหนึ่งนอกใจอ่ะมันมีอะไรมากกว่าเรื่องที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอมันมันมันมีมากกว่าตรงนั้น
อืม อ๋อ ค่ะ
ซึ่งในคู่ครองที่เป็นแบบนี้
อืม
หมอว่าอยากให้มองโปรเจกต์คือตอนนี้โกรธอ่ะใช่แต่ลองมองย้อนไปสิว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขามีอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ที่บางทีเราก็อาจจะ เหมือนไม่ได้ support เขาในตอนที่เขากำลังแบบอยู่ในจุดที่ย่ำแย่
ครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราเข้าใจเขาอะว่าเขานอกใจหรือว่าทำนอกลู่นอกทางไปเพราะอะไร บางทีมันก็จะทำให้เราสามารถกลับมามีครอบครัวที่เขาเรียกว่ารักกันเหนียวแน่นเหมือนเดิมได้
ค่ะ
อันนี้คืออันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองอ่ะก็คืออย่างที่บอกมันต้องใช้ระยะเวลาหน่อย
ค่ะ
เออสำคัญที่สุดคืออย่ามาแบบเทียบกับตัวเองว่าเป็นเพราะฉันไม่ดีพอพอเวลามันเทียบกับตัวเองปุ๊บมันจะเต็มไปด้วยความโกรธ
อืม
อืม
แล้วก็จะโทษเขาอย่างเดียวแล้วว่าผิดผิดผิดแต่บางทีเรื่องพวกนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิด
อืม
ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วถ้ารู้สึกว่าไม่สามารถจะคิดแบบนี้ได้ทำไม่ได้จริงๆเนี่ยต้องเข้าใจว่าคนเรามันมีหลายบทบาทเขามีบทบาทพ่อและบทบาทสามีตัวของเขาเองก็มีบทบาทของภรรยาและบทบาทของแม่
ครับ
ค่ะ
ซึ่งในเมื่อบางทีเราไม่สามารถจะเป็นสามีภรรยากันได้แล้วไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถเป็นพ่อหรือแม่ที่ดีของลูกได้
อืม
อืม
มันเป็นคนละบริบทกัน
ค่ะ
ซึ่งการตัดสินใจเหล่านี้ไม่สามารถตัดสินใจคนเดียวได้สุดท้ายแล้วยังไงคงต้องรอให้อารมณ์มันตกตะกอนนิดนึงแล้วเปิดอกคุยกับสามีอย่างจริงจัง
อ่ะ
ถูกต้องโอ้เนี่ย
ขอให้ทุกครอบครัวมีความรักคุยกันเยอะๆนะคะ
รักคืออะไร